รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้จะเป็นการหมุนวงล้อเสี่ยงทาย
อืม
สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค
ใช่แล้ว
นะ แล้วในรายการนี้นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยการเลือกตัวเลขที่อยู่ในดวงใจของอาจารย์เนี่ยแหละและก็พี่หน่อยนะครับแล้วพอเราเลือกเลขเสร็จแล้วก็จะมีการหมุนวงล้อด้วยโปรแกรม
อืม ค่ะ
นะว่าตัวเลขชุดแรกที่จะหมุนเนี่ยนะครับจะเป็นเลขสรุปจากรายการวิเคราะห์ดวงดาวนะที่สรุปเอาไว้ให้6ตัวเอามาหมุนดูซิว่าเลขที่เราชอบกับเลขที่สรุปออกมาจากดวงดาวมันมาได้เลขอะไรกันบ้างนะเสร็จแล้วหมุนครั้งที่2เนี่ยก็จะเอาเลข0ถึง9 นะมาหมุนแล้วก็จับออกมาเป็นชุดนะเป็นแนวตั้งกับแนวนอนอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ ถูกค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ้าว อาจารย์ต้องเลือกสักสองตัว
ให้อาจารย์เลือกก่อน ถูกต้อง เพราะว่าเราจะมีทั้งหมด3ตัวเลขนะคะ
นะ
ก็ต้องใช้ จริงๆต้องใช้3คน แต่ว่าพี่หน่อยให้อาจารย์ใช้เป็น2 แล้วพี่หน่อยเลือกแค่อันเดียวนะคะ
อ้าว อาจารย์ชอบเลข7ตัวที่ 1เลข 7เขียนให้ด้วย
อันนี้เลข7นะคะ ที่มาเป็นไงคะอาจารย์
ที่มาก็คือเลข7เนี่ยเขาพักองศาอยู่ พอเขาพักองศาเนี่ยเวลาดาวพักองศาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสส่งกำลัง
เพราะว่าเลข7นี่มันไม่ค่อยดีนะในความคิดคิดมากคิดเยอะ
เลข 7เป็นโทษทุกข์ให้ทายเสา
ฉะนั้นพอมันพักปุ๊บ กำลังของเขาจะ
มันจะเดินถอยหลัง
ฉะนั้นไม่มีกำลังแล้ว
มันจะคลายลง
ค่ะ
นะอาจารย์เลยเลขนี้น่าสนใจ
โอเค ต่อไปค่ะ
นะ อีกตัวหนึ่งนะ เลข2
ค่ะ ก็คือดาวจันทร์
เลข2คือดาวจันทร์
ค่ะ
นะดาวจันทร์ก็เนื่องจากว่าวันนั้น ออกวันจันทร์
ก็เลยใช้เป็นเลข2
ก็ <laughs> เลยเอาเลข2นี่แหละ
นะคะ ค่ะ
ต่อไปพี่หน่อยเลือกเลข
ของพี่หน่อยนะ เลขนี้เนี่ยจะต้องชอบตลอดเลยแต่ว่ามันสามารถกลับหัวกลับหางได้นะคะพี่หน่อยก็ชอบเลข6นะคะจริงๆอยากใส่เลข8
โอ้ เลข6นี่อาจารย์ก็ชอบนะ
ค่ะ6 กับ9ตัวเดียวกันนะออกบ่อยด้วย
น่าสนใจ ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคแล้วท่านอย่าลืมต้องรู้ว่าเลขแคนเลขอะไรมันสลับกันอะไรได้
นี่ ค่ะ
นะ <coughs> อ้าวครบแล้วเป็นแนวตั้งแล้ว726
ทีนี้จะมาให้อาจารย์ หมุนไป2รอบ เอาทีละอย่างนะอาจารย์
สองรอบเลยนะ
เอานี้ก่อนแล้วก็ตามด้วย
สองรอบเลยนะ
นี่ค่ะ2รอบนะคะตอนนี้หมุนจากเลขวิเคราะห์ดวงดาวนะคะ
มา
โปรแกรมของเราก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำขึ้นนะคะ
เอาตั้งจิตกันดีๆ
โดยการ หมุนวงล้อเสี่ยงทายนะคะ1ตัวนะคะ
อธิษฐานจิตขอให้ถูกขอให้มีโชค
ค่ะ
เริ่ม ติ๊กตอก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 โอ้เลข0โอ้โห
เลข 0 มาไม่รอบนี้
ไม่รู้ อันนี้เสี่ยงทายไง วงล้อเสี่ยงทายโอ้เลข0นะ
ค่ะ
อ้าว อีกครั้งหนึ่งนะของอาจารย์นะ
ค่ะ
ติ๊กตอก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 
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนว่างวดที่แล้ว405นะคะ
เลข
405กับ53
8โอ้โห
พระราหู
อ้าว
นะคะ
แหมไม่อยู่ในดวงใจเลยเนี่ย
ต่อไป อาจารย์ชอบเลขอะไรคะ
จะชอบเลข5เลข 4เลข6แหมไม่ได้ดังใจอันนี้มันเป็นการเสี่ยงทายไงแต่มันไม่ใช่เลขในดวงใจที่เราปรารถนานะ
เลข5นะคะ เลขนะบางทีมันจะมีลดแต้มเพิ่มแต้มอย่างงวดที่แล้วเนี่ยมันเป็น15มันอาจจะออก05คนที่เขาซื้อเป็นเขาจะลดแต้มเพิ่มแต้มไว้ก่อน
เพื่อความมัน
เราเป็นแค่แนวทางนะคะแนวทางก็คือจับตัวเลขให้แต่ถ้ามันนอกเหนือจากนี้ก็จะมี3ตัวหน้า3ตัวบน
เพื่อความมัน เนี่ยแนวตั้ง
นี่ด้วย
น้องปิ๊งบอกจัดมาแล้ว
นี่จริงเหรอ
762โอ้โหเนี่ย 726 762โอ้โห
โอ้ อันนี้คือวงล้อของเราเนี่ย
โป๊ะเจ๊ โป๊ะเชะเลยเนี่ย
ไม่มีการเซตไว้ก่อน
อันนี้คือ
ออกมาแบบเป๊ะๆค่ะ
เสี่ยงทายเอาเลย
เพราะพี่หน่อยก็
เพราะว่าบางทีเสี่ยงทายแล้วมันไม่ได้เลขที่เราชอบไง
จะไม่รู้เลยว่าวันที่1หวยออกอะไรนะอันนี้คือเสียงไทยล้วนๆเลย
อ้าวพี่หน่อยกดได้แล้ว
นะคะ ตัวสุดท้าย
ติ๊กตอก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 ลุ้นลุ้นลุ้น
ให้อาจารย์ดู
เลข5โอ้โห ไอ้นี่ตัวที่ปรารถนาเลยเนี่ย65แล้วเนี่ย โอ้ตัวที่ปรารถนา
ค่ะ
หมุนเองไม่ได้นะ
งวดที่แล้วก็มีออกนะ
เลย
เวลาเราเช็คตัวเลขให้ดู3ตัวหน้า3ตัวท้ายพี่หน่อยจะเช็คหมดเลยทุกอย่างเลยนะคะต่อไปค่ะอาจารย์
เอาของอาจารย์ได้ไหม
ทีนี้ก็จะเป็น
เลข0ถึง 9
0ถึง 9
โอ้ ม นะโมพุทธายะ นะมหาเสน่ห์จงมา นะเมตตาจงมี นะกรุณาทุกที่ นะมั่งมีมั่งคั่ง นะมหารวยลุ่มหลง นะอุณาโลมโชคลาภไหลมาเทมา นะมหาเศรษฐีลือชา นะเรื่องลือระบือไกล นะสิงหนาฏอำนาจเดชฤทธิ์ จงมาบังเกิดขึ้นสถิตณตัวกู
บูชามหายมุตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์ เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ Line @OpenDown
นะคะ0ถึง9ก็มาลุ้นกันว่า
หมุน2ครั้งเหมือนกัน
หมุน2ครั้งนะคะ
มา ติ๊กตอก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  เลข3
3 นะคะ3จะมาอีกเหรอคะรอบนี้
โอ้โห นี่มันได้เลขไม่ปรารถนาสักเลขเลยเนี่ย
03เป็น703 นะคะงวดที่แล้วออก405
703 ได้ไหม เหรอ
ค่ะ
เอามาอีกทีใช่ไหม
อ่ะ อีกทีค่ะ
อ้าวเริ่มนะ ติ๊กตอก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 โอ้โห เลข1
ค่ะ
โอ้โห
อะ
ได้อยู่เลข1นี่ปรารถนาอยู่
เลข1นะคะจริงๆเป็น281นะของอาจารย์อ่ะทีนี้พี่หน่อยสุดท้าย
โอ้โห ไหน พี่หน่อยเลขสุดท้าย อ้าว ตั้งจิตดีๆตัวสุดท้ายแล้ว
อยากได้เลข2
เนี่ยมีการอยากด้วยนะ
เพราะจะได้เป็น 265นะคะเอาละ
อ้าว เริ่มยังเนี่ย อ้าว ติ๊กตอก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 
โอ้ย
เลข 4โอ้อ๋อนี่เลขที่ปรารถนาเลย654โอ้โห
ตรงอีกแล้ว
เอามาออกตรงนี้
หน่อยอยากได้26265 เพราะว่ามันเป็นทะเบียนรถอาจารย์
อยากได้ 265นี่ไงเนี่ย264
มันเป็น6ถ้าเรามาเฉียงนี้ก็ได้นะ 265
โอ้ เอามาออกเลขที่ปรารถนานี่พี่นัทก็645
ค่ะ เอาไปตรงของพี่นัท
นี่ 654
ไปตรงของพี่นัทเหรอคะ
โอ้โห จัดเต็มแล้วคันนี้
3ตัวอย่าลืมนะคะ3ตัวท้าย3ตัวหน้าได้เพราะงวดที่แล้ว64ก็ออกมีออกแล้ว 69นะคะอ่ะเดี๋ยวสรุปเลขให้นะคะ
เออ โอ้โห อ้าวมา
อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะท่านใดที่มีเลขตัวอื่นหรือใกล้เคียงก็ใส่เข้าไปได้อย่าง6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะขอเป็นแนวตั้งก่อนดีกว่า เลขแนวตั้งนะคะ726นะคะ085นะคะแล้วก็
นี่แนวตั้งนะ
314 นะคะ
โอ้โห ไม่ปรารถนาสักตัวเลยเนี่ย
เพราะงวดที่แล้วออก405 อาจารย์
แต่ท่านที่ชมอยู่ไม่ต้องคิดตามอาจารย์ว่าไม่ปรารถนาแล้วไม่ซื้อนะมันอาจจะออกนะ
ค่ะ
คืออาจารย์แบบแค่ตัวเองอยากได้เลขอะไรเฉย
ค่ะต่อไปค่ะเป็นแนวนอนนะ
ๆแนวนอน
703นะคะ281 654อันนี้สวยจัง
เนาะ
จริงๆ549ก็ได้นะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ
แล้วพี่นัทไปเอาเลขจากไหนเนี่ย645เนี่ย
มาตรงกับของเราเลย
มันมาตรงเป๊ะๆเลยเนี่ย
อันนี้ไม่มีเตรียมทั้งสิ้นนะเนี่ย
ของน้องปิ๊งอีกมาตรง 726เลยเนี่ย
เพราะว่า วงล้อเสี่ยงทายกับวิเคราะห์เนี่ยอาจารย์ทำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คือ วงล้อทำไว้แล้วอาทิตย์ที่แล้วคือตัวเลขเนี่ยมาหมุนกันแบบสดๆเลยนะคะ
เอามาดูซื้อยังไง
ค่ะ
นะ ลัคนาเมษนะครับให้ไปอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่ไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาซื้อ ให้ไปซื้อตามสถานที่บันเทิงทั้งหลาย
เช่นเปิด
เช่นหน้าโรงหนัง
เออ
หรือว่าร้านอาหารหรือที่ท่องเที่ยวอะไรที่มันไปอย่างเงี้ยนะไปซื้อกับผู้หญิงนะเพศหญิงนะจะให้คุณนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้เป็นเคล็ดลับพิเศษนะคะ
รอบวันที่1นี้นะ
ค่ะ
อ้าวพฤษภนะ ให้มองหาเพื่อนที่ทำงาน
ค่ะ
ที่ถูกบ่อย นะ
อย่างของคุณกนิกาบอกว่าใครนะถูก เอ้ยใครนั้นบอกว่า 19งวดอ่ะอ๋อพี่ทิพย์ใช่ไหม
ต้องเพื่อนอ่ะ พี่ทิพย์
พี่ทิพย์ที่คุณแม่ถูก
ออสเตรเลีย
ใช่
เนี่ยต้องใครที่ถูกบ่อยๆ
อืม
นะแล้วก็มานั่งดูรายการด้วยกันเนี่ยจับเลขแล้วก็ให้เพื่อนคนนี้ เลือกไปก่อน
เราค่อยซื้อตาม
แล้วเหลือตัวที่ไม่ชอบ เราค่อยเอา
อืม ค่ะ
นะแล้วไปซื้อกับเพศหญิง
อันนี้เคล็ดลับนะใช้ได้จริงๆนะคะ
เอางี้เลยนะให้เขาเลือกก่อนแล้วไม่เอาแล้วเราเอานะเนี่ยเพศหญิงพฤษภนะ
ค่ะ
เมถุนนะ ให้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กันดารนะแล้วก็ไปตั้งใจขอเลขเลยแล้วมาผสมกับรายการเลย
ค่ะ ค่ะ
เสี่ยงเซียมซีมาเลยนะไปอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กันดารนะอุทิศบุญเสร็จแล้วก็เอาเลยซื้อกับผู้ชายนะเมถุนนะ ต่อไปนะครับ กรกฎ ให้ไปทำบุญกับคนแก่เจ็บป่วยหรือมูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนอนุเคราะห์คนนะหรือขณะที่เราเดินทางเราเห็นรถเกิดอุบัติเหตุเอาทะเบียนรถมาผสมกับเลขของรายการแล้วเวลาซื้อกับเพศชายนะครับอันนี้กรกฎนะ
ค่ะ
ต่อไป สิงห์ชาวสิงห์นะครับ ให้ไปเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไกลๆมากกว่า50กิโล
ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ใหญ่ OR นะใหญ่ OR เลยนะแล้วก็นำเลขมาผสมกับรายการของเราแล้วเวลาซื้อกับเพศหญิงนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
OR เยอะแยะเลยวัดใหญ่ๆหรูหราอย่างนี้เพียบ
เล่งเงยยี่วัดอุ้ยเยอะมากเลยนะคะ
นะ แต่เมื่อกี้ใครนะที่บอกวัดกันดารก็กันดารนะคนละแบบกันนะ ต่อไปลัคนากัน เพื่อนที่ทำงานที่เคยถูกกับเขาโอ้โหนี่น้องอุ้มเลย
อาจารย์ต้องเกาะพี่อุ้มไว้เลยนะคะ
หรือคนไหนที่ถูกบ่อยๆให้ช่วยวิเคราะห์ให้
อืม
และก็ซื้อ
พี่กุ้งอย่างนี้
แล้วเวลาไปซื้อกับเพศหญิง
อาจารย์ต้องถามพี่กุ้งถามป้าติ๋วถามพี่อุ้ม
นี่แหละที่ถูกบ่อยๆนะซื้อกับเพศหญิงด้วยกันนะ
นะ ค่ะ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อได้ที่ LINE @OpenDown
ลัคนาตุลนะ เน้น ซื้อออนไลน์ นะซื้อออนไลน์นะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ไกลๆก็ได้ซื้อทางไกลซื้อที่ออนไลน์นะฮะหรืออย่างน้องแนนอยู่ต่างประเทศซื้อมาประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะซื้อไกลๆนะฮะเวลาซื้อกับเพศชายนะครับจะมีโอกาสให้สำเร็จสมปรารถนานะ
ค่ะ
ต่อไป ลัคนาพิจิกนะ ให้ ซื้อออนไลน์หาเลขจากออนไลน์ นะหาเลขจากออนไลน์นี่ก็ถ้าดูรายการเรานี่ก็เรียกว่าเลขจากออนไลน์เหมือนกันนะนี่
นี่คือออนไลน์เหมือนกันนะ
เลขจากออนไลน์นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำมาสรุปนะเลขที่นิยมที่สุด จากออนไลน์เนี่ยรายการเราพูดอะไรนิยมนิยมก็
จดมาไว้เลย
แล้วก็
นะคะ
ซื้อกับเพศชายนะครับ ซื้อกับเพศชายนะ ต่อไปลัคนาธนูพี่หน่อยเนี่ยนะโอ้โห จัดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ซื้อออนไลน์ เดินทางไกลไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้เดินทางตลอดเลยนะ
ผสมเลขกับรายการแล้วไปซื้อกับเพศชายนะครับจะมีโอกาสถูกนะ ต่อไป มังกร
ค่ะ
นะ ให้ใช้เทคนิคพิเศษ แตกแบงค์ร้อย
เลยแบงค์20
<laughs> แตกแบงค์ร้อยเป็นไงคือซื้อกระจายตัว
อ๋อ
นะแต่ซื้อหลายๆที่อย่าซื้อที่เดียว
สมมติว่าตั้งใจว่าซื้อ100 บาทก็เหลือ
แล้วให้ไปซื้อที่ไม่ชอบด้วยนะ
เอาเลขที่
เป็นยังไง เช่นอย่างนี้สมมุติสำนักสีฟ้ากับสำนักสีแดง ตัวเราชอบสำนักสีแดง เราต้องย้ายค่ายไปซื้อสำนักสีฟ้า
สมมติว่าฟ้าเขาให้14แต่ว่าแดงให้64ไปซื้อ64อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย ต้องเอาสำนักที่เราไม่ชอบโอเคไหม
ค่ะ
แล้วเวลาซื้อกับเพศหญิง
อืม
อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ ลัคนากุมนะ เอาเลขสรุปในรายการนี่แหละ
ง่ายสุดแล้ว
ที่ตัวเราไม่ค่อยชอบซื้อตัวนั้น
อืม
<laughs> แล้ว
มีหลายตัวมากเลยนะเลือกได้เลยนะเมื่อกี้
แล้วเวลาซื้อให้ไปซื้อกับเพศชายนะครับ
ค่ะ
อ้าวลัคนามีนนะพี่นัทจัดไป200แล้ว
สุดท้ายนะคะ
นะ
จะใส่500อีกไหมรอบนี้
ให้ไปดูนะทำบุญกับคนแก่คนเจ็บคนป่วย
ค่ะ
นะแล้วดูตัวเลขใบเสร็จดูตัวเลขอะไรต่างๆมาผสมกับเลขรายการแล้วก็ซื้อเวลาซื้อกับเพศชาย
ซื้อกับผู้ชาย
ไม่รู้ว่าซื้อไปแล้ว200ใบนี่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ซื้อกับผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
<laughs> อ้าวครบถ้วน
ครบหมดแล้วนะคะ
นะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์นะครับตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่นะจะเริ่มเรียนกัน15สิงหาใครที่อยากเรียนก็สมัครด่วนเลยนะ
ก็เรียนง่ายเพราะว่า
Line @OpenDown
อยู่ที่บ้านเรียนได้ เรามีเวลาเราก็เข้ามาเปิดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้นะคะ
สอนพิเศษเลย
สอนพิเศษเลย รั
Advanced นะ
บรองว่าคนที่แบบ ไม่รู้จะดูดวงยังไง อาจารย์ทำนายมาดูไม่ถูกเลยงง
<laughs> เทคนิคอาจารย์นี่แหละเทคนิคก็คืออาจารย์ก็มีเทคนิคนะเทคนิคของตัวเองเทคนิคครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาก็จะถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ใครที่อยากเรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์นะครับก็สมัครกันมาได้นะหรือถ้าแอดไลน์ไม่เป็นก็
นะคะ ค่ะ ค่ะ
0863366390 นะครับ
โทรไปเลยมีคนรับนะคะแต่
ด่วนเลยนะจะเปิดคอร์สแล้วนะเดี๋ยวหมดแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> นะใครอยากให้ปังชีวิตปังก็อย่าลืมมีตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์มหายันมนตราต่างๆนะก็ติดต่อไลน์แอดโอเพนดาวหรือโทรมาก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะคอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพอย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเองให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับคอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับติดต่อที่ Line @OpenDown หรือโทรมาสอบถามได้ที่ 0863366390 ครับ
สอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086-336-6390
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ